สวัสดีนะคะกับเช้าวันอาทิตย์วันนี้วันที่ 6 กรกฎาคม 68 นะคะบิวพามาดูที่ตลาดนัดหนองฆ้อนะคะ เป็นตลาด นะคะ เป็นตลาดนัดขายทุกอย่างเป็นของมือสองเอยใด หรือว่าจะเป็นตั้งอยู่ที่วัดหนองค้อนะคะอำเภอศรีราชา นะคะ วันนี้บิวพามาดูโซนที่มันเป็น ปลาสวยงามนะคะ น้องก็จะมีเป็นปลาหางนกยูงหูช้าง ถุงละ 50 ทุกคนถูกมากซันตาคลอส50 บาท จริง ผู้หนึ่งเมียสองอะไรเงี้ยค่ะ สวยๆนะคะ แล้วก็ red tail หรืออะไรเงี้ยมีหมดเลยนะคะเขาจะแพ็คเป็นถุงๆไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะคะ นี่ไงถุงละ50ทุกคนโห้ยหูช้างมีหมดเลยนะพวกก็สามารถไปเลือกได้เลยนะคะ จะเป็นโซนที่มันขายปลาน่ารักน่ารักนะคะเขาบอกเขามาขายทุกวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนดูเลยโคตรคุ้มพาราโคตรดีนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาในจุดนี้นะคะ ทุกวันอาทิตย์ นะคะ จะมีเป็นตลาดนัดหนองค้อนะคะ สามารถมาเลือกมาชมกันได้นะคะ อันนี้เดินเข้าตลาดไปอยู่ซ้ายมือนะคะ ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ไม่ ได้อยู่ในโซนตลาดอันนี้จะดูข้างนอกนิดนึงนะคะ ลองหาดูนะ พาราโคตรดีทุกคน นะคะ เป็นปลาหางนกยูงซะส่วนมากนะคะว่าลูนไปเห็นมีอยู่ประมาณ1 ล้าน นะคะ เดี๋ยวจะมีตอนท้ายๆบอลลูนจะมีอยู่นิดหน่อยเอง นะคะเผื่อใครแบบอยากจะได้บอลลูนนะคะ จะมีเป็นร้านนี้ราคาถูกกว่า จตุจักรนะ เท่าที่บิวไปดูมา survey มานะคะ ตัวนี้เป็น นะคะ นี่อันนี้เป็นปลาบอลลูนนะคะ น่ารักน่ารัก อันนี้500ตัวนี้350ได้2ตัวเป็นม้าลายนะคะ ใครสนใจนะคะรีบ